สวัสดีค่ะ
คร
สวัสัดีครับ
บ อ้าว
ค่านิยม สิบสองประการ
กับ การแสดงเพลงค่านิยม สิบสอง ประการมา
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ
โอ้
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา
มาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา
สุดยอดมา
แปดรักษาวินัย
อ่ะ
กฎหมายไทย
โอ้
เก้าปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ
สุดยอด
สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไรให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดร กษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ดต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
โอ้ สามสี่
ข้อพระคอมีติ๊บรวมอีกค่ะ
โอ้โห
ติ๊บรวมในซ่องขาวนี่เอาไปแบ่งกันอยู่เนาะ
ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะฮะ
อ๋อ ก็เป็นตะขืนอยู่นี่แหละเนาะเวที และการแสดงชุดต่อไปเตรียมตัวเลยนะคะ
โรงเรียนอะไรเอ่ย นี่บอ
ค่ะในชุดต่อไปเรียนเลย